สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะมา สาธิตนะคะตัวโปรตีนนะคะของ นิวทริไลท์ นะคะ ระหว่างคนที่ดูแลตัวเองด้วยโปรตีนของ นิวทริไลท์ แล้วก็ วิตามินนะคะจาก นิวทริไลท์ นะคะคือ ดับเบิล เอ็กซ์ ซึ่งตรงนี้นะคะจุ๊บแล้วก็จุ๊บดื่มใช้ทุกวันนะคะดูแลตัวเองจากตรงนี้นะคะแล้วก็เห็นผลดีมากๆเลยนะคะอ่าอันนี้นะคะเปรียบเสมือนคนสองคนนะคะร่างกายของคนสองคนเนาะซึ่งอ่าในร่างกายเรานะคะก็จะต้องมีอะไรคะมีแบบมีเลือดเนาะมีเลือดนะมีเลือดนะคะ นะคะเดี๋ยวจุ๊บจะให้สีผสมอาหารนะคะมันจะได้เห็นชัดเจนเนาะ สีผสมอาหารก็คือสีแดงนี่แหละค่ะเห็นชัดเจนเลยเนาะ ปึ๊บอ่า นี่คือเลือดนะคะอ่านะคะ แล้วทีนี้นะคะเรานะคะก็ กิน กินอาหารที่เป็นของมันของทอดอ่าใช่ไหมคะ เข้าไปในร่างกายนะ นี่นะคะกินของมันของทอดนะคะปึ๊บนะคะของมันของทอดในปริมาณเท่ากันเลยนะคะ กินเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วนะคะเราก็ได้รับสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสารเร่งเนื้อแดงสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในผักต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ได้รับเข้าไปนะคะปึ๊บปึ๊บอ่าสอง สองเท่ากันเลยนะปึ๊บนะคะ อันนี้เป็น เล็กเนาะ ทีนี้นะคะหลังจากเรารับสารเคมีเสร็จแล้วนะคะเราทำงานเสร็จแล้วเราเราทำอะไรต่อคะ สังสรรค์อันนี้เป็นอันนี้คือเหล้าขาวนะคะแล้วก็สังสรรค์ต่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวกดเหล้าขาวหนึ่งสองสามสี่อ่ะเท่ากันนะคะกินเหล้าขาวสี่กดหนึ่งสองสามสี่อ่าเท่ากันเลยนะคะแต่ทีนี้นะคะคนฝั่งนี้นะคะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ของ นิวทริไลท์ เนาะ ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ของ นิวทริไลท์ นะคะก็คือกินใช้ ดับเบิล เอ็กซ์ นะคะตัวนี้เนาะกิน ดับเบิล เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ แป๊บหนึ่งใช้ ดับเบิล เอ็กซ์ ตัวนี้เนาะดูแลตัวเอง ด้วยอ่าโปรตีนนะคะโปรตีนตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะโปรตีนดูแลตัวเองจากโปรตีนแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ดับเบิล เอ็กซ์ อย่างนี้นะคะกิน ดับเบิล เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ได้รับสารพิษเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองจาก ดับเบิล เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าผล ของเลือดของทั้งสองคนนี้นะคะ เหมือนกันหรือเปล่าเนาะ เหมือนกันหรือเปล่านะคะ ปิดฝาให้แน่นนะคะแล้วเราก็จะทำการเขย่านะคะทำการเขย่าเอาให้แน่นเลยเนาะเดี๋ยวมันจะหกอ่าเขย่านะคะ เขย่าเลยอ่าเขย่าเลยนะคะ อ่านี่นะคะ เราลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนฝั่งนี้ไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยโปรตีนแล้วก็ Double X นะคะ คนฝั่งนี้ดูแลตัวเองด้วยโปรตีนแล้วก็ Double X ดูเลือดนะคะ ดูเลือดนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูนะ จุ๊บจะใช้กระดาษนะคะ กระดาษขาวนะคะ จุ่มลงไปนะ แล้วเราก็จะมาดูค่าเลือดของคนคนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เนาะ อ่า มาดูนะคะ ปึ๊บ จุ่มออกมาคือ โอ้โห นะคะ เปรียบเสมือนกับสารก่อมะเร็งนะคะ ก็คือสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกายนะคะ จากการที่ได้รับ สารเคมีด้วยนะคะอ่า กินอาหารที่แบบมันๆด้วย แล้วดูคนนี้นะคะ ซึ่งเขากินเหมือนทุกอย่างเลย แต่เขาเพิ่มการดูแลตัวเองจากโปรตีนแล้วก็ Double X นะคะ ลองมาดูว่าเลือดของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า เนี่ยดูนะ เห็นยัง เห็นอะไรยัง เห็นอะไรยังคะ เนี่ยค่ะ เห็นความแตกต่างยังคะ เนี่ยค่ะก็คือว่าโปรตีนนะคะจะไปซ่อมแซมร่างกายนะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ตรงนี้นะ ส่วน Double X เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสารที่แบบเป็นอนุมูลจัดการพวกอนุมูลอิสระที่ดีขึ้นดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ดูแลตัวเองจากวิตามินตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทำให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงเนาะ ซึ่งเห็นไหมคนฝั่งนี้ถ้าสะสมไปนานๆเข้าเนี่ย ร่างกายเราต้องแบบผิดปกติแน่นอนเลยเนาะ ทีนี้หลายคนจะบอกว่า อ้าว แล้วราคายังไงอะไรเงี้ย เราจะเปรียบเทียบราคาให้ดูนะ เปรียบเทียบราคาให้ดู อย่างถ้าเรากินโปรตีนอย่างนี้นะคะ โปรตีนหนึ่งช้อนนะคะของนิวทริไลท์ตัวนี้นะคะ หนึ่งช้อนเนี่ยจะให้โปรตีนแปดกรัมนะคะ ก็ตก ยี่สิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าเรานะคะอยากได้โปรตีนแปดกรัม แล้วเราบอกว่าเราไปกินนมก็ได้นะคะ เราจะต้องกินนมถึงประมาณ สิบห้ากล่อง เพื่อให้ได้โปรตีนแปดกรัม นม สิบห้ากล่องก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แพงกว่าเนาะอ่าหลายคนหลายคนก็บอกว่างั้นไปกินแบบซุปไก่สกัดนะคะ เพื่อได้โปรตีนแปดกรัม เราจะต้องกินซุปไก่สกัดนะคะ ประมาณสองขวด อ่า ก็ตกขวดละเท่าไหร่คะ ก็ ราคาก็อยู่ประมาณอาตีว่าขวดละสามสิบห้าบาท ก็เจ็ดสิบบาท ก็แพงกว่า ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้นะคะ การที่เรานะคะจะให้ได้สารอาหารนะคะเท่ากับ Double X ตัวนี้นะคะ เราจะต้องทานผักผลไม้นะคะ ให้ได้วันละครึ่งกิโลนะคะ แล้วต้องเป็นผักที่แบบปลอดสารพิษนะ แล้วก็ต้องให้ได้ครบห้าสีด้วยนะคะ ให้ได้ครบห้าสีด้วยนะคะ ซึ่งจะตกค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณถ้าออร์แกนิกด้วยห้าสีด้วยเนี่ย ก็ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน นะคะ ซึ่งแพงมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราทาน Double X ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบทานแบบชุดหนึ่งจะมีสามเม็ดนะคะ ทานเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งจะตกมื้อละสามสิบห้าบาท เท่ากับวันหนึ่งนะคะ เรากินแค่เจ็ดสิบบาทก็ถูกกว่านะคะ ในการดูแลตัวเองตรงนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ หันมาดูแลตัวเองสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ จากผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะคะ อันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะคะ